ก็เพลงต่อไปนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร้องกับพี่พาดค่ะ ใช่เป็นครั้งแรกที่เราร้องคู่พี่พาดแล้วส่วนใหญ่จะเห็นพี่พาดไม่ค่อยร้องเพลงแบบ
ไม่รีบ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 
ไม่เป็นไร
ไม่รีบไม่รีบ
กินรอได้กินรอได้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นพี่พาด ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็นพี่พาดร้องเพลงแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยใช่ปะ
อ๋อ
เอาบ่อยเหรอบ่อยปะคะ
ใช่ เฮ้ย
ส่วนใหญ่จะชอบเพลงเก่าสุนทรีน่ารัก
นี่ ไม่ใช่ โอ้ยเก่าแล้วหลังๆที่ต้องรักเธอนั่นคืออะไร รักที่หนัก รักที่มาลดลงรักเพราะว่าไม่จนที่จะต้องเสียใจ เฮ้ย ไม่เคยจบ ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ที่เขารักใครแล้วกัน ฉันฉันยังไง ฉันฉัน
โอ้ นี่เราร้องจบเพลงก็ได้ไหมเนี่ย
ขอเสียงตบมือให้
อะไร
ชื่อวงชื่อชื่อวงอะไรนะ อ๋อโอเคโอเคโอ้อุตส่าห์ส่งสัญญาณให้แล้วนะเออแล้วใครจะไปรู้ถามชื่อวงอะไรกึ๊กกึ๊ก Chicken Band ค่ะคือพี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ชื่อพี่ไก่นะคะก็เลยเป็น Chicken Band นะคะ อยากมีอยากมีมากจัง Fish Band
ทำไมต้องฟรีอะคะ
ลูกปลา
อ๋อฟรีอ๋อ
Fish Band
ทำไมต้องลูกป่าคะ ทำไมอะโอ้ยอยากรู้
ทุกคนก็มีที่มาที่ไปของชื่อตัวเอง
ใช่ใช่
ที่พาดชื่อลูกปลา
แทบตกบันได
ถามแม่ไหมยิ่งกว่ากรีนอีก ถามแม่ดูไหมว่าทำไมชื่อลูกปลา
จะบอกว่า
เออเออชื่อกรีนเดี๋ยวก่อนชื่อปั๊มเนี่ยเมื่อกี้ปั๊มพูดไปแล้ว ว่าไม่เขาไม่ได้พูดว่าทำไมเขาชื่อปั๊ม เขาพูดแค่ว่าเขาภูมิใจกับที่โตมาเขาชื่อนี้
ของปั๊ม
เออ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่คะ ทำไมน้องถึงชื่อปั๊มคะ ฮะ อันนี้ชื่อชื่อ
ทุกวันนี้ผมยังผมยังไม่รู้เลยนะ
นี่ไงพี่กำลังจะถามให้ตอนชื่อนี้ได้จากตอนคลอดหรือว่าตอนยังไม่คลอดคะ
ไม่ไม่ไม่ จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันหมายถึงปั๊มเงินปั๊มทองฮะ
อ๋อ
ตอนนี้ปั๊มเงินปั๊มทองจริง
ตอนตอนแรกพี่ว่าจะไม่ถามเกรงว่ามันจะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแบบ แบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อาป๊าบอกเขาให้รู้หน่อยดิ
อ่ะยกมือเลยค่ะ ป๊าบอกว่า คือโอเคเข้าใจ ถ้าเกิดสมมุติว่าก่อนคลอดชื่อปั๊ม ทุกคนจะชื่อปั๊มกันหมดเลย ก็คือชื่อปั๊มเนี่ยได้มาจากหลังคลอดใช่ไหมคะคุณพ่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เป็นอันเข้าใจนะว่าได้ชื่อนี้มาหลังคลอดนะ ไม่ใช่ก่อนคลอดนะ แล้วน้องกรีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร เฮ้ยขัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขัดมันต้องมีเหตุผลด้วยนะ
ฟิชแบนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวจะเฉลย
จะบอกว่า
ทำไม
เป็นสิ่งแรกในโลก ที่เพิ่งรู้ ที่เพิ่งรู้จริงๆค่ะว่าพี่
อ๋อชื่อลูกปลาใช่ไหมแล้วอย่าไปสนใจมันเลย
ชื่อลูกปลา
พี่ชื่อ
แต่ดูไม่เหมาะอะไรนะพี่
เออรู้ ชื่อชื่อของพี่เนี่ยมันมีทั้งความเศร้าแล้วก็ความดีใจอยู่ในตัวเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง
ไม่มันก็น่ารัก
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ปลาก็น่ารักดีค่ะแบบ
เออเข้าใจก็เรียกสิวันหลังเจอพี่อ้าวพี่ลูกปลา
วายวายเลย ก็เพราะว่ามันไม่มีใครเรียกไงเลยเข้าใจว่าพี่ชื่อพี่
แต่มันไม่เหมาะนะ
เว้ยเออเออ
ภาคไง
รู้แล้วว่ามันไม่เหมาะไอ้นี่ก็จะยิงอย่างเดียวเลย เอาแล้วลูกกรีนชื่อมาจาก
คะ
มันกำลังจะบอกมาจากพ่อ
ใช่มาจากพ่อจริงๆค่ะใช่
จริงเหรอ ทำไมคะคุณแม่
พ่อชอบตีกอล์ฟค่ะ
อ๋อกรีนแลนด์
ตีขึ้นกรีน
อ๋อกรีน yes you have green yeah okay um I just want to okay yeah
โอเค
เอาคุณพ่อคุณแม่ไฮโซ
เย่เย่
ถึงไม่น่าทำไมชื่อฟิต
อ๋อจริงชื่อฟินเหรอไม่ใช่เอ๊ะ
ชื่อลูกปลา พี่เพิ่งรู้ก็คงจะเป็นว่ากีฬาประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีกินทางบ้านเท่านั้น
คุณพ่อคงไม่ใช่ low impact
เออถ้าไม่งั้นพี่คงชื่อโฮมรันไปแล้วแหละ ถ้าบ้านมีตังค์กับเขาหน่อยนะเออคุณพ่อตีเออทำไมชื่อโฮมรันทำไมคุณน้องคุณน้องโฮมรัน
งั้นผมคงชื่อสเตทฝัดนะพี่
อะไร
งั้นผมคงชื่อสเตทฝัดนะฮะ
อันนั้นอันนั้นกีฬาแบบว่าไฮโซพอกันนะเออ นะน้องโฮมรันน้องโฮมรันอ๋อคุณมาจากไหนอ๋อคุณพ่อเล่นเบสบอลตอนเด็กค่ะคุณแม่เล่นน้องโฮมรันเอออันนี้ชื่อฟิตเข้าใจแล้วจำได้เลยเพราะว่าตอนที่โตขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อก็จะมีไม้ไผ่อันหนึ่งที่แบบว่าทำเอง
เขาทำอะไรคะ
คือไม้กอล์ฟเนี่ยถ้ามันไม่มีสถานะทางบ้านเนี่ยไม่สามารถซื้อเล่นได้นะคุณ เข้าใจไหมไม่เข้าใจใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่